สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลินิกความรัก พื้นที่ดัดหลังคนอกหัก และกอดปลอบคนมีความรัก กับอายคนเดิมเจ้าเก่าค่ะ
และผมจินครับแหม่อาย วันนี้เปิดตัวซะแรงเชียว ดัดหลังคนอกหักเลยเหรอ
<laughs> ก็แหม หัวข้อวันนี้มันจี๊ดค่ะพี่จิน เราจะคุยกันเรื่อง เพราะมีรักจึงมีทุกข์ พี่จินว่าจริงไหมใครไม่มีรักก็ไม่ทุกข์นะ
โห ประโยคนี้คลาสสิกมากอาย แต่มันก็เหมือนเราบอกว่าไม่อยากเปียกก็ไม่ต้องอาบน้ำนั่นแหละ คือถ้าเราอยากได้ความสุขจากความรัก เราก็ต้องยอมรับว่าแพ็กเกจนี้มันมาพร้อมกับความทุกข์ด้วยเป็นธรรมดา
แต่มันทุกข์จนบางคนเขาเข็ดเลยนะพี่จิน แบบทำไมฉันต้องมาร้องไห้เพราะคนคนเดียวขนาดนี้ ทำไมรักแล้วมันไม่สมหวังเหมือนในซีรีส์
<laughs> อาย ซีรีส์เขาก็มีตอนที่พระเอกนางเอกทุกข์นะ ไม่งั้นมันจะสนุกได้ยังไง จริงๆ แล้วความทุกข์ในความรักมันคือเครื่องพิสูจน์นะ ว่าความรู้สึกที่เราให้น่ะ มันคือของจริง
โอ้ยคมมาก แปลว่าถ้าเราไม่รู้สึกทุกข์เลย แสดงว่าเราไม่ได้รักเขาจริงๆเหรอคะ
ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ความทุกข์มันมักจะเกิดจากความคาดหวังไงอาย เราอยากให้เขาเป็นแบบนั้น อยากให้เขารักเราแบบนี้ พอเขาไม่ทำตามใจเรา ความรักที่เคยหวาน มันก็กลายเป็นความทุกข์ทันที
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเรากำน้ำแข็งแน่น ๆ ใช่ไหมพี่ ยิ่งอยากครอบครอง ยิ่งอยากกำให้แน่น เราก็ยิ่งหนาว ยิ่งเจ็บมือ
ถูกต้อง แล้วพอเราเจ็บ เราก็ไปโทษน้ำแข็งว่ามันทำให้เราเจ็บ ทั้งที่จริง ๆ คือเราเองที่กำมันแน่นเกินไป
โห แล้วแบบนี้จะรักยังไงให้ไม่ทุกข์ล่ะคะ หรือต้องโสดไปตลอดชีวิต
เคล็ดลับคลินิกวันนี้คือ รักแบบเพื่อใจให้ความเปลี่ยนแปลงครับอาย จำไว้ว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป แม้แต่ความสุข เพราะฉะนั้นถ้ามีรักแล้วทุกข์ก็แค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ อย่าไปวิ่งหนีมัน
สรุปคือ ยอมรับว่าความทุกข์คือส่วนหนึ่งของความรัก ไม่ใช่จุดสงของชีวิตสินะคะ
เป๊ะครับ รักให้เป็น เห็นทุกข์ให้ชัด แล้วเราจะเติบโตขึ้น
ว้าว วันนี้ได้ข้อคิดดีมากเลยค่ะ ใครที่กำลังทุกข์เพราะรักอยู่ตอนนี้ อายขอส่งกำลังใจให้นะคะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะ คลินิกเราเปิดรอซับน้ำตาเสมอ
สำหรับวันนี้คลินิกความรักต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ